นี่ก็อยู่ที่อุบลนะครับ ตอนนี้ เรามาถึงที่โรงแรม นี่ก็หน้าสิริแมนชั่นนะครับ ตอนนี้ อยู่ด่านฝั่งลาวแล้วนะครับ ที่ด่านช่องเม็ก อยู่ถึงที่ด่านช่องเม็ก เอราวัณอยู่ด้านนู้นนะครับ โรงแรมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ นี่ก็ถึงที่ร้านอาหารนะครับ
สวยดีเสียงเดียวสองคนเข้าไปยืน
เดินแพคำฟอง มื้อเย็นนะครับ บนแพวันนี้นะครับ แล้วก็ ทานอาหาร สไตล์จำปาสักวันนี้นะ เราก็เห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับไร่กาแฟ ใต้เสาไฟ
ไม่ลงสายลง
เป็นไร่กาแฟ ใต้ลมสน นี้มาแล้วครับ เป็นรถบรรทุกปุ๋ยอย่างดีนะครับตอนนี้ นี่ก็เป็นการปลูก มะเขือเทศ เป็นแปลงสลัด นี้มาถึงที่โรงงาน รับซื้อกาแฟ ของดาวเรืองนะครับ
ถ่ายเอาถ่ายเอาน้ำไม่ดีก็ช่างมัน
นี่ก็เป็นโรงงานคั่วนะครับ
แต่รองแต่รองเท้าพนักงานนี่ไม่ผ่านเลยนะ
นี่ก็กำลังแยกซองกาแฟนะครับ อันนี้ฝ่ายบรรจุ
เฮ้ยหนึ่งถ่ายคนไหนดีวะ
กำลังขยันขันแข็งเลยนะครับดู
นี่นี่แอมเบยทั้งนั้นเลย
มีผลไม้อบ อันนี้ฟักทองนะครับ ครับ
นี่คือเมล็ดกาแฟนะครับที่ชาวบ้านเอามาขายให้กับ บริษัทดาวเรือง เพื่อนำมาผลิตเป็นกาแฟสำเร็จนะครับ นี่ก็เป็นกาแฟคุณภาพดี ติดอันดับโลกนะครับ อาราบิก้านะครับอันนี้เป็นกาแฟที่มีคุณภาพดีมาก
ครับ อันนี้ก็เป็นลานตากเมล็ดกาแฟนะครับ เรากำลังเห็นชาวบ้านนำเมล็ดกาแฟมาส่ง นี่ก็เป็นส่วนของโรงงานนะครับ ด้านหลัง ที่เก็บสต็อก ด้านนั้นก็เป็นโรงงานบรรจุนะครับ
เพราะเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่าสตาร์บัคมันจะทับพันพันไว้ไงถ้าเป็นเม็ด
กาแฟ
ถ้าเดี่ยวแยกเลย ส่วนใหญ่ปลูกที่ไหน
อันนี้ก็อยู่บริเวณหน้าโรงงานนะครับ กำลังถ่ายภาพใช้เวลาไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ แม่ แม่ของล้านช้าง
ซุ่มพบปะปรึกษาหารือเซ็นสัญญาซื้อขายสินค้ากสิกรรม Contract Farming ครั้งที่ เจ็ด และจับคู่ธุรกิจกรรมและการค้าแขวงจำปาสักสปปลาวและกับพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีในอุตสาหกรรมและการค้าแขวงจำปาสักเป็นหัวหน้าคณะและฝ่ายไทยซึ่งนำโดยท่าน
นี่ก็เป็นภาพการตำจอกนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตำจอกแสดงความยินดี
ครับผม ยินดีกับผู้แมทชิ่ง <laughs> ผู้ดอนหนองคาย
คอนแทคคอนแทค